ผมจะเลื่อนให้ดูเลยนะครับด้านในนะครับเราทำ เราทำการล้าง ให้สะอาดนะครับ นี่ครับสูบที่หนึ่งครับ ที่สอง สูบที่สามและสูบที่สี่ครับ สวัสดีครับกับล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมเครื่องยนต์นะครับวันนี้กับ Toyota Hilux Vigo นะครับ ตัวนี้ที่ระยะนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตรนะครับสภาพก่อนทำการล้างนะครับ สภาพของช่องพอร์ต ไอ ดี แต่ละช่องนะครับ ก่อนทำการล้างนะครับ จะมีเขม่าจับนะครับเป็นคราบเหนียวนะครับ ภายในท่อร่วม ไอ ดี นะครับ สภาพมีเขม่าเหนียวนะครับติดตามผนัง ด้านข้างและด้านในเลยนะครับ เขม่าฝั่งด้านข้างนี่หนาหน่อยนึงครับตัวนี้ระยะทางเยอะหน่อย สเต็ปมอเตอร์ อี จี อาร์ ก่อนทำการล้างนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะทำการล้างให้หมดเลยนะครับชุดนี้ เดี๋ยวกลับมารับชมอีกทีนึงนะครับท่านสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับผมครับกลับมาดูสภาพหลังจากทำการล้างท่อร่วมไอดีของ Toyota Hilux Vigo ไปแล้วนะครับ ว่าสภาพด้านในจะเป็นเช่นไรนะครับ หลังจากทำการล้างด้วยน้ำยานะครับ สภาพด้านในนะครับ มีความใสสะอาดมันวาวเลยนะครับ พยายามจะซูมให้เห็นชัดๆด้านในนะครับ ในแต่ละช่องนะครับ ผมจะเลื่อนให้ดูเลยนะครับด้านในนะครับเราทำ เราทำการล้าง ให้สะอาดนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่อง จะเกิดการเสียรูปบิดเบี้ยวนะครับตัวนี้เราใช้น้ำยาล้างนะครับ สเต็ปมอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับตัวนี้ เราได้ทำการล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ทางเข้าต่างๆนะครับเราทำการล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพสเต็ปมอเตอร์ อี จี อาร์ หลังจากทำการล้างแล้วนะครับ คอคอโค้งนะครับ เลื่อนเร่งๆนะครับ สภาพ ช่องพอร์ตทางเข้าไอดีนะครับ หลังจากทำการล้างให้แล้วนะครับ ในแต่ละช่องพอร์ตนะครับ นี่ครับสูบที่หนึ่งครับ ที่สอง สูบที่สามและสูบที่สี่ครับ ทำการล้างให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ครับเหมือนใหม่นะครับ สะอาดนะครับ อากาศไหลลื่นนะครับตัวนี้ ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ หรือ ติดต่อติดตามนะครับ ผลงานในทางล้างท่อลมดีด้วยน้ำยาด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ